ตั้งอกตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะโยมนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวัยโตชินังเปตานังปกปติอิชิตังปจิตังตุมหังคิปเมวสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโสยถาเจโตปณิธานะกับคุณโยมตั้งหลายขอให้คุณโยมตั้งหลายจุได้สมดังเจตนาจุเยื่องจุประการนั้นจุงจักมีสัพพีติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวตวันตรโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง